ปิดตำนานขนมต้มสารทเดือนสิบแห่งย่านตาขาว ขนมต้มอันเลื่องชื่อของแก่กูด ที่ใครๆรอชิมรอกิน เพราะแกจะขายในช่วงสารทเดือนสิบเท่านั้น จะมีความอบอุ่นในครอบครัวมากๆ เพราะลูกๆหลานๆจะมาช่วยกันทำขนมต้มหรือขนมลูกโยนที่คนใต้เรียกกันนั่นเอง ลูกหลานทุกๆคนจะช่วยกันทำอย่างขมักเขม้นเม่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 น ตีสี่ตีห้านะครับ แก่กูดของเราจะลุกขึ้นมาเตรียมกรีดเตรียมตัดใบพ้อไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะไว้ห่อขนมต้มนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปก็มาคั้นกะทิครับ กะทิก็จะเป็นการคั้นจากการขูดมะพร้าวมาก่อนนะครับ ซึ่งการขูดมะพร้าวนั้นน่ะหลายลูกมากๆเลยครับ เป็น10ลูกเลยกว่าจะได้มาขนาดนี้เนี่ย
ถึงแล้วนะ
ขั้นตอนนี้กรรมวิธีนี้ก็รอไป2วันแล้วนะครับ
แม่ผมแม่ผม
นี่ยังไม่รวมถึงการห่อข้าวต้มนะครับ
แม่ปีนึงอายุ
เหน็ดเหนื่อยซะเหลือเกินไอ้เจ้าขนมต้มหรือลูกโยนตัวเนี้ยนะครับ ลองคิดดูดีๆว่าลูกหลานจะรู้สึกยังไงบ้าง โอ้โห อ่ะ มาเคี่ยวกะทิกันต่อ เพื่อที่จะนำกะทิเนี่ยไปผัดกับข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติกัน นี่ครับ ข้าวเหนียวที่ได้ ขั้นตอนนี้แหละครับ ก็จะใช้แต่ผู้ที่มีประสบการณ์มีฝีมือเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นห่อออกมามันก็จะไม่เท่ากัน แล้วก็จะไม่สวย จะบูดบูดบิดบิดหมดครับ ดูครับ กรรมวิธีขั้นตอนต่างๆ มันช่างยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินครับ มือเปื่อยไปเลยครับ นี่คือวันที่3แล้วนะครับ ยังไม่ได้ออกมาเป็นขนมต้มเลยนะจะบอกให้ สารทเดือนสิบจะเป็นช่วงหน้าฝนพอดีนะครับ ฝนก็จะตกอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนเลยครับ กรีดยางกันไม่ได้อยู่แล้ว แม่แก่กูดของเราก็ขยันห่อไปเรื่อยๆครับ
ดัก
ขณะที่ทำการห่อขนมต้มอยู่นั้น ก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อแก่กูดได้เผยความลับสุดๆของขนมต้มหรือลูกโยนออกมาให้ทุกคนได้รู้ในวันนี้นี่เอง
เต็มแล้วเลย
นี่กี่หน่วยนี่กี่หน่วย20 บาท
เต็มด้วยอยู่ที่
พอเลยหยุด เตเจอมาตุ้นเต่าได้เตเจอมารอบหน้า
เอ้ย
น้ำปึ้งเก็บไว้
เป็นตั้มมานะแบบนั้น
ทำอย่างเดียวพ่อ
โอ้ยตั้มกับเท่นะ
สรุปแล้วที่แกอดหลับอดนอนมา3วัน3คืนเต็มๆ เพื่อที่จะทำขนมต้มขาย ได้กำไรออกมาไม่ถึง500 แล้วจะทำทำไม ลูกหลานบอกหยุดทำกันได้แล้วครับ นี่คือการปิดตำนานขนมต้มหรือลูกโยนสารทเดือนสิบนี่เอง
ไม่เราเจอกันเลยเราเจออยู่กัน เจออยู่กันเลย
เนี่ยตีดีนี่หนังตั้งกูนี่ มันตากเลย